สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ หมอแจนจะมา ทำคลิปนะคะ ความรักเก่านะคะ คนรักเก่านะคะ จะมาดูว่านะคะ คนคนนี้นะคะของเอ่อ ขอเริ่มเป็นชาวธาตุไฟก่อนแล้วกันนะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ พลังงานความรักเก่าของคุณนะคะ คนคนนี้รู้สถานการณ์นี้ว่าอย่างไรนะคะ คนของชาวธาตุไฟนะคะ การอ่านพลังงานเป็นการอ่านแบบภาพรวม general reading นะคะ อาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างนะคะ หมอจะใช้ไพ่วิชชี่ในการทำนายนะคะ เอาละค่ะเนาะเป็นแบบแรนดอม ชาวธาตุไฟ ราศีเมษ ราศีสิงห์ และราศีธนู วันที่นะคะอยู่ใต้ description นะคะ หรือเอ่อปักหมุดใต้คอมเมนต์ที่เป็นแบบตามธาตุราศีอะค่ะ ถ้าคุณเข้ามาชมแล้วคุณเอ่อทราบแล้วนะคะ ก็เวลาที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ถ้าหมอยังเอ่อไม่ได้ใส่รายละเอียดนะคะ วันที่เดือนอะไรแบบนี้นะ บางทีอาจจะทำไม่ทันหรืออะไรก็นะคะ ขออภัยด้วยก็ดูไว้นะคะ ที่คลิปไหนก็ได้เช่นกันที่เป็นแบบธาตุราศีนะคะ วันนี้เราจะมาเอ่อ พลังงานความรักเก่าของชาวธาตุไฟราศีเมษราศีสิงห์และราศีธนูนะคะ ถ้ารับชมเพื่อความบันเทิงนะคะนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูซิว่าคนของคุณนะคะ คนคนนี้นะคะ รู้สถานการณ์นี้ว่าอย่างไรบ้างนะคะ ในพลังงานแฟนเก่าของพวกคุณนะคะ หมอจะอ่านตามพลังงาน energy ของหน้าไพ่นะคะ อย่าลืมว่าทั้งหมดทั้งมวลนะคะ มันเป็นการอ่านตามไพ่นะคะ อาจจะ เอ่อไม่สามารถระบุเจาะจงได้นะคะ ให้มันตรงลงลึกหรือรายละเอียดได้ขนาดนั้นนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ คือสถานการณ์นี้นะคะ คนของคุณนะ เขารู้สึกว่านะคะเอ่อความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ มันค่อนข้างที่ทำไมคะ เขาพยายามแหละ อืม ถ้าถามว่าเขาพยายามไหมที่จะทำไมคะ ไม่ไม่อยากเลิกกับคุณ เขาพยายามนะ เออ เขาพยายามตื้อ เขาพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เมื่อทำไมคะ มันไม่ไหวนะคะ เขาไม่มีพละกำลังเพียงพอ เขาไม่มีความสามารถทำไมคะ ที่จะควบคุม control ความสัมพันธ์ ซึ่งนะคะนะคะเอ่อไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคปัญหาต่างๆ อะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาในความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟนะคะ เขาไม่มีพละกำลังมากพอที่ทำไมคะ จะฟันฝ่าอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ในความไม่เข้าใจในความไม่เอ่อ ไม่พูดความจริง ในความอึดอัดในความรักในความสัมพันธ์ที่จะเดินไปด้วยกันนะคะ ในสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่นะคะ อืม มันเหมือนแบบ เขาอืมนะไม่มีพลังไม่มีอำนาจมากพอที่จะทำให้สำเร็จในการที่จะทำให้มีคุณอยู่กับเขา เขาทำไม่สำเร็จ เขาบอกว่ามันเกินมันเกินกันอ่ามันเกินความสามารถของเขานะคะ ซึ่งทำไมคะ ซึ่งเขาได้พยายามแล้ว อืมนะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูเนี่ยคุณผ่านอะไรด้วยกันมาอย่างยาวนานมากนะคะ เพราะว่าพลังงานของไพ่ทั้งสองใบเนี่ยมันเป็นอะไรที่นาน แสดงว่าทำไมคะสองคนน่ะนะคะพยายามนะคะปรับตัวตัวเขาเองพยายามปรับตัวนะคะต่อสถานการณ์นะคะ ซึ่งทำไมคะอยากจะให้ความรักความสัมพันธ์นะคะมันคงอยู่ด้วยกันนะคะอืมไม่ได้อยากไม่ได้อยากเลิกไม่ได้อยากจากกันไปไหน แต่เขาไม่มีเขาไม่มีเขาเรียกอะไรอะ เขาไม่มีความสามารถเพียงพอ อืม นะคะ ความอดทนไม่เพียงพอ หรือนะคะ ในสถานการณ์นี้มันไม่สามารถนะคะ ทำไมคะ อืม นะคะ มันไม่สามารถดีขึ้น อืม นะคะ บางครั้งเขาอาจจะไม่พูดความรู้สึกที่แท้จริงว่าต้องการสิ่งใด บางครั้งคุณอาจจะไม่พูดความรู้สึกที่แท้จริงว่าต้องการสิ่งใด อะไรมันเป็นสิ่งที่เราอึดอัด อะไรมันเป็นสิ่งที่นะคะ จะทำให้ความสัมพันธ์นี้ ทำไมคะ มันไปต่อนะคะ เขาไม่สามารถ เออ เขาไม่มีความสามารถพอที่จะเอาชนะนะคะใจคุณให้คุณได้อยู่กับเขานะคะ คนคนนี้นะคะ เขาบอกว่า อืม เขาไม่สามารถควบคุม control ได้เลย อืม นะคะ เขาบอกว่าเขาพยายามมากพอแล้วนะคะ ในความสัมพันธ์นี้มันเป็นการอึดอัด หรือตัวชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็คือผ่านระยะเวลากันมาอย่างยาวนาน มีการปรับนะคะ มีการอดทนรอคอยนะคะ พยายามที่จะทำไมคะ ไปโฟกัสสิ่งอื่นก่อนนะคะ เพื่อ เพื่อทำไมคะ เพื่อขยายระยะเวลาในความสัมพันธ์ที่จะต้องเดินแยกจากกันไปเนี่ย มันได้พยายามแล้ว มันพยายามอย่างเต็มความสามารถแล้วนะคะ แต่ทีนี้ทำไมคะ มันไม่ได้รับความสำเร็จ อืม มันไปต่อไม่ได้นะคะ เออ มันอดทนแล้ว มันรอคอย มันพยายามพูดคุย หรือมันพยายามปรับ หรือมันพยายามแบบอดทน ใช้ความอดทนอึดอัดไม่พูดนะคะ อืม นะคะ ในท้ายที่สุดทำไมคะก็ต้องมี energy ที่ต้องแยกจากกันไป ความรักเก่าหรือแฟนเก่านะคะ ไปไม่ถึงเส้นชัยนะคะ อืม นะคะ มี energy ว่านะคะ อืม พลังงานเขาบอกว่ามีบางสิ่งบางอย่างนะที่ทำไมคะ เราไม่ได้เรียนรู้กันมากพอ เราไม่เข้าใจ หนังสือเล่มเก่า เรื่องเก่า เรื่องเดิมนะคะ เราไม่เข้าใจนะคะ เราไม่เข้าใจมันนะคะ บางสิ่งบางอย่าง <coughs> เขาบอกว่า <coughs> เขาอาจจะไม่เข้าใจตัวตนของคุณ ว่าคุณนะคะ ต้องการอะไร มันเป็นโจทย์ที่ยากมากๆเลย มันอาจจะเป็นวิชาภาษาอังกฤษ หรือวิชาคณิตศาสตร์ คุณชาวธาตุไฟอาจจะเป็นแบบนั้น เขาไม่สามารถอ่านนะคะ เห็นไหมคะ อืม มีใยแมงมุมเนี่ย คือเราคบคนคนนี้นานแล้ว เราใช้เวลาในการที่เขาทำไมคะ คนคนนี้เขาพยายามจะอ่านนะคะ โจทย์นะ เออ มันเหมือนภาษาพีระมิด ภาษาอียิปต์โบราณนะคะ ภาษาคณิตศาสตร์นะ หรือภาษาอังกฤษที่เขาคนนี้อาจจะเกลียดวิชาเหล่านี้ ทำให้เขาทำไมคะ เรียนเท่าไหร่มันก็ไม่เข้าใจนะคะ อืม นะคะ ในท้ายที่สุดทำไมคะ มันเป็นความยากวิชาที่เขาทำไมคะ เรียนแล้วไม่เข้าใจนะคะ เขาได้พยายามแล้ว อืม เหมือนคนคนนี้เขาบอกสถานการณ์นี้ หรือชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้พยายามแล้ว ได้พยายามทำไมคะ ได้พยายามแก้โจทย์ได้พยายามตีโจทย์แล้วอืมนะในสถานการณ์นี้มันทำไมคะมันไปไม่ได้เออนะเราต้องยอมอืมนะคะปล่อยอืมปล่อยสถานการณ์นี้มันไปนะคะเป็นพลังงานที่ทำไมคะ กว่าจะปรับตัวนะคะมันเป็นพลังงานของเอ่อคนคนนี้ในรู้สึกในสถานการณ์นะคะตัวคุณและตัวเขารู้สึกว่านะเป็นสถานการณ์ที่ทำไมคะอืมมีการไม่พอใจซึ่งกันและกันนะคะมีความอึดอัดมีความกดดันนะคะใครบางคนนะคะเขาเรียกว่ายังไงคะเอ่อเขาเรียกว่าไม่ยอมพูดอืมนะคะประหยัดคำพูดของกันและกันเพื่อไม่ให้อีกฝ่ายหนึ่งนะคะได้รู้เออได้รู้ใจตัวเองเออเขาเรียกว่าประหยัดคำพูดอืมนะคะ ประหยัดคำพูดไม่บอกอืมนะคะดูซิว่าเธอจะรู้ไหมว่าฉันโกรธเธอเรื่องอะไรดูซิเธอจะรู้ไหมว่าฉันต้องการสิ่งใดนะคะมีความอึดอัดมีความหึงหวงนะคะมีความเป็นเขาเรียกว่า ส่วนตัวใครส่วนตัวมันนะคะอืมมีความอึดอัดอยู่ในนี้ในความสัมพันธ์นะคะการยึดถืออะไรแบบเดิมๆเก่าๆเรื่องเก่าๆที่เคยเกิดขึ้นนะคะมันก็เกิดขึ้นซ้ำอีกซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วนะคะจนนะคะทำไมคะ ในท้ายที่สุดนะมันมีความขัดแย้งเกินกว่านะคะเกินกว่าที่คนคนนี้เออชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคนของคุณอะนะคนคนนี้เขาบอกว่าสถานการณ์นะคะเห็นไหมคะมันมีความต่าง อืมนะคะมันมีมันมีความก้าวร้าวในนี้มันมีความคิดเห็นไม่ตรงกันมันมีทัศนคติอะไรบางสิ่งบางอย่างไม่ตรงกันนะคะใครบางคน เขาบอกว่าการให้และได้รับนะคะเราพยายามที่ทำไมคะให้อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะเขาก็พยายามจะเอาบางสิ่งบางอย่างหรือเราก็จะเอาบางสิ่งบางอย่างหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะมันมีความขัดแย้งนะคะไม่เต็มใจให้ไม่เต็มใจดูแลในสถานการณ์หรืออะไรก็แล้วแต่มีความก้าวร้าวมีความเห็นแก่ตัวหรือมีความเอารัดเอาเปรียบในความสัมพันธ์นะคะก็ได้เช่นกันด้วยนะคะ ความก้าวร้าวความไม่ยอมความไม่ลงรอยนะคะอ่ามันเหมือน energy พลังงานของความเป็นอริเป็นศัตรูหรืออะไรแบบนี้นะคะอืมไม่ยอมบอกว่าตัวเองคิดอะไรรู้สึกอย่างไรนะนิ่งเงียบนะคะอืมนะ แบบว่า ไม่พูดไม่บอกอืมนะ บางครั้งชาวธาตุไฟจริงๆอาจจะเป็นคนที่อยากพูดอยากบอกหรืออะไรแต่พอมี energy พลังงานความรักแฟนเก่าที่ดูหรือคนคนนี้ที่นึกถึงสะท้อนมาถึงคุณนะคะไม่ได้พูดไม่ได้บอกถ้าพูดบอกก็คือพูดในสิ่งที่ตรงกันข้ามในสิ่งที่เรานะคะไม่ได้ต้องการไปนะคะเออ นะ มันเหมือนว่าคำพูดและการกระทำของเราก็ทำไมคะทำให้ความรักความสัมพันธ์ไปไม่ได้นะยิ่งอึดอัดสถานการณ์ยิ่งพยายามจะแก้ไขพยายามจะเดินไปด้วยกันนะคะมีใครบางสิ่งบางอย่างนะคะหายพินเทศนะคะความลับในใจอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันมีการปกปิดซ่อนซ่อนเร้นไว้นะคะอืมมีใครบางคนอาจจะทำอะไรลับหลังนะทำอะไรที่ปกปิดปิดบังซ่อนเร้นหรือเขาไม่ได้บอกความรู้สึกที่แท้จริงว่าต้องการสิ่งใดตัวคุณ อ่าก็ไม่ได้บอกหรือเขาก็อาจจะมองคุณไม่ออกว่าตกลงคุณจะเอาอย่างไรอะไรสถานการณ์นี้นะคะทำไมไม่พูดทำไมนิ่งเงียบหรือสถานการณ์อะไรแบบไหนนะคะเออเขาดูไม่ออกนะมีเรื่องลับลวงพรางอะไรในหัวใจนะคะมันเหมือนคนที่ อยู่ด้วยกันแล้วศึกษานิสัยใจคอหรือมันเหมือนหนังสือเล่มนี้อ่านแล้วมันไม่สนุกเหมือนที่เราแบบว่าเขาเรียกยังไงอะ เขาและคุณมันเหมือนว่าโอเคเราดูหนังเรื่องหนึ่งนะคะมันไม่ได้เป็นไปตามที่หนังเรื่องนี้มันไม่ได้ตอบโจทย์ที่เราอยากจะดูเช่นเราอยากดูหนังแบบเออตลกอย่างเงี้ยแต่เราเสือกไปเข้าโรงหนังที่มันเป็นหนังแบบว่าเออหนังเศร้าหนังดราม่าตบตีแย่งชิงแฟนแย่งชิงความรักหรืออะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกเหมือนนอยอึดอัดอะไรเงี้ยโอ๊ยเข้าโรงหนังผิดว่าฉันซื้อตั๋วแล้วเข้าโรงหนังผิดไปเฉยเลยอะไรแบบนี้นะคะในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ซึ่งถามว่าเมษสิงห์ธนูและคนของคุณนะสถานการณ์นี้ ได้พยายามหรือยังมันพยายามมากแล้วอะนะคะมันนานเลยอะอืมมันเหมือนคบกันมาอย่างยาวนานมันไม่ใช่ว่าทะเลาะกันแล้วเลิกกันเลยนะคะมันมีการปรับมันมีการรอมันมีการชะลอมันมีการแบบนี้หลายครั้งคือมันเป็นความอดทนที่ยาวนานบางคนอยู่นานมากหรือคบกันยาวนานมากๆนะคะโดยที่ทำไมคะมันไปไม่ได้อะในท้ายที่สุดนะคะไม่ประสบความสำเร็จนะก็เลยต้องทำไมคะอยู่ใต้สำรับเอ่อนะชาวธาตุไฟนะ ห้าถ้วยมันมีแต่ความเศร้าเสียใจ นะ คิดเขาคิดว่าถ้าเกิดว่าปล่อยให้สถานการณ์เป็นอย่างนี้ไป ตัวคุณเองก็คงจะต้องเศร้าเสียใจตัวคุณเองก็อาจจะตัดสินใจเดินจากมาหรือเราได้ตัดสินใจคุยกันแล้วว่าเราคงจะต้องไม่ได้อยู่ด้วยกัน คือเราทำมันไม่สำเร็จนะอืมเหมือนเราตีโจทย์หัวใจกันไม่แตกนะคะเราพฤติกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่นะมันเหมือนคุณสองคนเจอกันโดยที่มันเหมือนไม่ได้เปิดใจเลยอืมมีอุปสรรคนะคะแต่นะคะคล้ายๆเหมือนว่าอีกคนหนึ่งบอกว่า นี่สิเธอเนี่ยเอาเอาเอ่อปีนใช้ใช้มือแล้วก็ดึงขึ้นไปนะคะปีนขึ้นไปนะเห็นไหมคะอืม ปีนเอ่อปีนเชือกขึ้นไปนะคะอีกคนหนึ่งพูดอีกอย่างหนึ่งอีกคนหนึ่งก็ทำอีกอย่างหนึ่งนะคะเพราะว่ามันมีความขัดแย้งความเห็นไม่ลงรอยอ่านะคะหรือนะคะ บางกรณีก็คือฉันคิดว่าอย่างนี้ดีกว่าเห็นไหมล่ะมันก็ไม่สำเร็จมีการพูดนะเวลาที่อีกคนหนึ่งทำอะไรไม่ได้หรือไม่สำเร็จหรืออะไรก็แล้วแต่ในความสัมพันธ์อีกคนหนึ่งก็พูดนะคะแบบเยาะเย้ยถากถางหรือใช้คำพูดนะคะส่อเสียดนะอะไรแบบนี้นะมันเป็นเรื่องที่แบบว่าอึดอัด ไม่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 แบบไม่เป็นไปในแนวทางเดียวกันมีข้อขัดแย้งเขาเรียกว่าถ้าเป็นเหมือนในพื้นโหราศาสตร์เขาเรียกว่าคู่ขัดแย้ง นะคู่ขัดแย้งคู่ศัตรูมันไม่ใช่เป็นเนื้อคู่นะคะก็เลยได้ต้องเลิกกันไปนะคะอืมเนี่ยนะคะเออคู่ขัดแย้งคู่ศัตรูเหมือนว่าเออ เนี่ยพลังงานที่ดูนะคะ มันเหมือนว่าเราต้องชดใช้วิบากนะคะ Hangman มากับอันนี้นะคะ เราต้องใช้ชดใช้วิบากกับคนคนหนึ่งนะคะ พอหมดวิบากจากกันไปเราก็ทำไมคะ หลุดพ้นจาก energy พลังงานนะคะ อืม ถ้าเราอยู่ไปทำไมคะ ห้าถ้วยใต้สำรับเนี่ย มันก็จะมีแต่ความเศร้าเสียใจ ไม่เคยมีความสุข อืม ถึงแม้ในช่วงปรับตัวในช่วงที่จะทดลองคบหรือทดลองอยู่ด้วยกันหรืออยู่ด้วยกันมานานแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เลิกกันไปนะคะ เราได้ลองนานแล้วหลายปีคิดทบทวนหลายปีกว่าจะตัดสินใจเลิก จะตัดสินใจเดินออกมานะคะ ตัวคุณก็เหมือนกันนะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่ตัดสินใจเลิกหรือเดินจากมาคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันมีแต่สิ่งที่ฉันไม่มั่นใจไม่มั่นคงนะคะ เออฉันฉันเศร้าหรือฉันเซนซิทีฟกับมันมาก ฉันไม่ได้อยากอยู่นะคะ ฉันไม่ได้อยากอยู่ตรงนี้ อืม ชาวธาตุไฟบอกแบบนั้นนะคะ อืม นะคะ ทีนี้เขานะ สถานการณ์นี้ของคนคนนี้นะคะ จริงๆอะนะคะ คนคนนี้เนี่ยถามว่า ถ้าเขานะคะอยากมีเวทมนต์ก็ได้นะ ถ้าเขาอยากมีเวทมนต์เนาะ เขาก็อยากจะเสกนะ ให้เป็นไปตามใจที่เขาต้องการ เออ เขาอยากจะเสกเหมือนกันแล้วว่าเฮ้ยสิ่งนั้นสิ่งนี้ เออมันให้มันได้ง่ายๆไหมเออ เขาอยากมีอำนาจที่แบบว่าควบคุม control หรือให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์ของเขาเหมือนกันนะ เขาอยากจะเสกเวทมนต์ เออ ให้ความรักของคุณกับเขาเนี่ย มันไปด้วยกันได้ง่ายๆได้ปะ อย่าให้มันยาก ไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้เสียดายที่ไม่มีเราอยู่ในชีวิตนะคะ เขาก็เสียดายนะ แต่หมายถึงว่าความรู้สึกลึกๆในใจของคนทั้งสองคนที่อยู่ด้วยกันอ่ะ มันไม่ มันไม่ได้ใกล้ชิดกันเลย มันมีแต่การขัดแย้งนะ มันมีการขัดแย้งกันในทีในเชิงนะคะ ทุกครั้งที่คุยที่พูดหรืออะไรกัน มันไม่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเลย มันมีแต่ความอึดอัด อืม นะ คุณสังเกตได้เลยนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ เจ็ดไม้เท้านะคะ อืม นะ ในการรอคอยหรือในพลังงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่มันเป็นแบบว่า เออ ในความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ คนคนนี้บอกว่าการให้และได้รับมันต้องเป็นอเมริกันแชร์แลกเปลี่ยนนะคะ ทัศนคตินะคะ เออ นะคะ อาจจะนะคะ ทำไมคะ ไม่ดี คือมันถึงว่าคนคนนี้เขารู้สึกว่าเขากับคุณเนี่ยดูเหมาะนะ จากบุคคลภายนอกที่มองเข้ามา ถ้ายืนเคียงข้างกัน เขาภูมิใจนะที่มีชาวธาตุไฟอยู่เคียงข้าง คุณก็ภูมิใจในรูปลักษณ์ภายนอกของเขานะนะคะ คุณต้องยอมรับว่าอันนี้คือมันเป็นเบสิกที่เรามองเอ่อปัจจัยภายนอก แต่ปัจจัยภายในนั้นมันเข้ากันไม่ได้เลยนะคะ เออ มันเข้ากันไม่ได้อย่างสิ้นเชิงเลย คือมันไม่คลิก มันไม่คลิกเลย มันอึดอัดเลยนะคะ เออ มันเหมือนว่าเขาไม่สามารถหยั่งเข้าถึงหัวใจคุณได้เลย คุณก็ไม่สามารถหยั่งซึ้งเข้าถึงหัวใจเขาได้เลย ไม่ซึ้งถึงกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ด้วยกันนาน จะคบกันนานเท่าไหร่ มันเป็น มันเป็นความรู้สึกเหมือนว่ามันอึดอัดและอดทนเท่าที่ผ่านมาที่อยู่ด้วยกัน จะบอกว่า เหมือนวิบากกรรมไหมที่ต้องมาคบหรือมาชดใช้ที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกันใช่นะเพราะว่าหมอเห็นจากไพ่เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นเลยนะคือหมายถึงว่าบางครั้งที่คุณสองคนได้เจอกันนะคะหมอบอกเลยนะมันเหมือนว่าเราพึงพอใจแค่รูปกายภายนอกที่เราตัดสินใจคบเป็นแฟนหรืออะไรก็แล้วแต่นะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะหมอจะอ่านตามไพ่ใครเป็นอย่างนี้หรือเปล่าหมอไม่ทราบนะเออในสถานการณ์นี้คนคนนี้นะคะเขาบอกว่าไงรู้ไหมคะมันเหมือนว่าเนี่ยเห็นไหมคะข้อขัดแย้งนะคะเพราะทำไมคะ เรานะคะ เขากับเราเนี่ยนะคะมันเหมือนเป็นสปีชีที่มันเหมือนพลังงานคิงกับคิงนะคะนึกออกปะคะเออนะคะไม่ว่าหญิงชายหรืออะไรก็แล้วแต่มันเป็นพลังงานของคิงกับคิงนะคะเขาต้องอดทนเพื่อให้ตัวเองเก่งมากแค่ไหนถึงจะเอาชนะคุณได้เออเขาไม่สามารถเก่งเพราะว่าเขาแพ้ไงเขาแพ้ทางคุณเพราะคุณเก่ง คุณก็ไม่ยอมที่จะน้อยหน้าคุณต้องเก่งมากกว่าเขาให้ได้มันเป็นเหมือนคู่ศัตรูแล้วมันเหมือนคู่แข่งกันในทีนะคะมันเหมือนว่า ถ้าคุณสำเร็จมากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งรู้สึกเหมือนดูหน้าโง่มากเท่านั้นนะคะในความกดดันในความอดทนเนี้ยในความรู้สึกเหมือนว่าคุณไม่ได้เป็นคนที่เหมือนดูอ่อนแอไหมจะให้เขาได้ปกป้องนะคะอันนี้คือพูดในถึงในกรณีที่สถานการณ์นี้ผู้ชายของคนชาวธาตุไฟที่ได้ส่งพลังงานมาถึงคุณนะคะแต่ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดเนี่ยรวมได้ทั้งชายหญิงที่ชมคลิปนี้นะคะสามารถฟังคลิปนี้ได้แต่ถ้าพลังงาน energy ผู้ชายเนี่ยเขาพยายามเหมือนว่าฉันจะต้องเก่งมากแค่ไหนวะเออต้องมีเวทมนต์ไหมถึงจะได้สำเร็จเออถึงจะได้เก่งกว่าแม่นางเนี่ยเออถึงจะได้เก่งกว่าเธอหรือถึงจะรู้ใจเธอหรือถึงจะให้ความรักเนี่ยมันคงอยู่ได้เออฉันจะทำยังไงเออนะคะอืมเนี่ยนะคะดูสิปีนภูเขาเนี่ยนะคะเห็นไหมคะเป็นเป็น energy ของทำไมคะแม่มดผู้หญิงที่ปีนภูเขาเพราะว่าเขาไม่สามารถนะคะไม่มีเวทมนต์ที่จะเสกมันคือเหมือนว่า คือเขาจะบอกว่าเขาไม่ไม่ไม่ใช่ผู้วิเศษอืมนะคะบางครั้งเราดูเหมือนเจ้าชายเราดูเหมือนเจ้าหญิงที่เรายืนอยู่ด้วยกันทุกคนต่างพูดนะในสถานการณ์นี้เขาก็ยอมรับนะตัวคุณชาวธาตุไฟคุณก็ต้องยอมรับว่าคุณดูเหมาะกับเขานะคะ แต่เราไม่ได้พูดถึงการคบหาหรือนิสัยใจคอหรืออะไรที่วัดกันแล้วไปด้วยกันไม่ได้นะคะเออเนี่ยนะคะมีความเก่งกับความเก่งต่อกันนะคะไม่ยอมลงนะคะมีอีโก้ด้วยกันทั้งคู่นะคะเป็นผู้นำเพราะมันถึงมีข้อขัดแย้งถ้ามันเป็นหยินและหยางมันจะไปด้วยกันได้แต่อันนี้คุณคนใดคนหนึ่งนะคะก็จะเป็นทั้งหยินเป็นหยินเป็นหยินได้หมดอย่างเงี้ยนะคะไม่ยอมไง ไปเป็นเหมือนกันนะคะเออฉันไม่ยอมเธอก็ไม่ยอมนะคะอย่างเงี้ยนะคะมันเหมือนว่าเขาอึดอัดจริงๆถ้าเขาจะบอกว่าเขาอึดอัดหรือเขาภูมิใจในความเก่งของคุณมันแม่งก็ใช่นะเขายอมรับเลยนะว่าคุณแม่งโคตรเก่งเลย เออด้วยความที่เขาอาจจะชอบคนเก่งผู้หญิงเก่งที่เขามองมาที่คุณที่โฟกัสที่คุณนะเออมันทำให้ตัวเขาเองก็เป็นคนที่เก่งเหมือนกันแต่เขายังยอมใจคุณยอมแบบอยู่ในทีหรือในความรู้สึกในสถานการณ์เนี้ยในในในพลังงานที่เขาอะส่ง energy มาจากมาเข้ามาที่ไพ่นะคะที่หมอ สัมผัส energy พลังงานเขาแบบเขายอมใจเลยว่าแม่งเก่งจริงเออเขาเอาชนะไม่ได้ในท้ายที่สุดเขาต้องยอมอืมยอมแบบ ยอมในความสัมพันธ์หรือยอมในความเป็นตัวตนของคุณเออเขาไม่สามารถควบคุม control คุณได้อืมเขาไม่สามารถควบคุม control คุณได้เห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหมคะดูดิ สามไม้เห็นไหมคะเนี่ย เขาอยู่ฝั่งนู้นคุณอยู่ฝั่งเนี้ยอ่ะเหมือนคนคนหนึ่งกำลังจะโจมจะโจมตีกันเห็นไหมคะ สามไม้ถามว่าถ้าเขาอยาก จะให้ความสัมพันธ์เนี่ยพัฒนาไปในอนาคตหรืออะไรต่ออะไรไหมนะคะจากที่ผ่านมาใช่เขาพยายามอืมคุณก็พยายามเหมือนกันนะคะเออพยายามมันเหมือนว่ามันเป็น energy ของเหมือนคนที่เป็นเพื่อนอะแล้วเป็นคู่แข่งหรือแบบเป็นคู่หูอย่างเงี้ยมันจะเหมาะกว่าไม่เหมาะที่เป็นสามีภรรยาหรือเป็นแฟนที่มีความรักแบบ feeling แบบหวานแหววนะมันเหมือนเป็นเหมือนเหมาะเป็นเพื่อนมากกว่าอืมนะคะโดยนิสัยใจคอหรือเออเป็นเพื่อนที่แบบ ทำอะไรด้วยกันหรือแนะนำหรืออะไรอย่างเงี้ยได้แต่ถ้าเป็นแฟนเหมาะหรือเปล่าไม่ได้เหมาะนะคะเนี่ยคุณที่คุณเลิกมานะคะเพราะอะไรนะเนี่ยนะคะความรู้สึกหรือความสัมพันธ์กับคนคนนี้สถานการณ์ทั้งคุณและเขาสิบไม้เห็นไหมคะเออ มันเหนื่อยนะคะมันเหนื่อยเหลือเกินกับเอ่อทำไมคะกับการที่เรามันเหมือนรู้สึกว่าเฮ้ย ฉันแพ้ไม่ได้เลยเนี่ย ฉันล้มไม่ได้ฉันจะต้องเป็นคนที่ทำได้เท่านั้นเพราะว่า มันมีความรู้สึกกดดันตัวเองตัวคุณก็ด้วย ฉันจะต้องดีกว่านี้ฉันจะต้องดีกว่านี้มันอึดอัดและมันกลายเป็นกดดันเลยต่างคนต่างกดดันตัวเองมันเหมือนว่า คือมันเหมือนแบบคนที่แบบเกรด A เออ A อ่ะเออเรียนแบบในคลาสอะ A ทั้งหมดอะ A แล้วก็ A มาอยู่ด้วยกันคือโปรไฟล์ดีเลิศหรูทั้งคู่ที่คุณได้เจอกันอะ นึกออกไหมคะมันไม่มีอะไรที่แบบว่าเฮ้ยถ้าฉันเป็น B ไม่ได้สิเดี๋ยวมันจะรู้สึกว่าฉันไม่เก่งเอออย่างเงี้ยนึกออกไหมคะมันทำให้เราก็รู้สึกกดดันในตัวเองว่าฉันจะต้องเก่งยิ่งกว่านี้อีกเขาเก่งฉันก็จะต้องเก่งและบางครั้งมันมีความรู้สึกที่เหนื่อยล้าหรืออ่อนล้าหรือไปไม่ไหว นึกออกไหมคะเออเขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมฉันจะต้อง เนี่ยเหนื่อยหรืออะไรพยายามขนาดเนี้ย มันนึกมันนึกโมเมนต์นี่แบบ คล้ายๆสไตล์เหมือนที่บอกว่าเอออะไรนะ เออ คือเราเป็นคนสวยเราเป็นคนหน้าตาดีแต่วันหนึ่งฉันอยากจะแต่งตัวแบบป้าๆออกจากบ้านได้ปะแบบไม่เขียนคิ้วคิ้วไม่มีคิ้วโล้นเลยหรือตื่นมาไม่ผัดแป้งทาหน้าเลยผมกระเซาะกระเซิงเป็นเยแก่อะไรเงี้ยเดินออกนอกบ้านหรือไปนั่นนะฉันฉันจะเป็นอย่างนั้นบ้างได้ปะหรือฉันจะต้องดู perfect ตลอดเลยไหม เออมันเป็นความอึดอัดในสถานการณ์ที่มันเหมือนแบบคุณสองคนที่มันดูเหมือนแบบเฮ้ยต่างคนต่างเก่งแล้วมาอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย energy อ่ะมันก็เป็นความภูมิใจเหมือนกันนะว่าเฮ้ย แต่ในในความภูมิใจเนี้ยมันหมายถึงว่าเรากดดันตัวเราเองที่จะพยายามอ่ะเออพยายามให้มากกว่านั้นมันไม่เป็นการสมดุลอ่ะมันไม่เป็นการแบบเอออะไรอย่างเงี้ย ต่างคนต่างคิดหรือรู้สึกอย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกเหมือนว่ายิ่งขัดแย้งอืมยิ่งอยากเอาชนะซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆโดย เอ่ออะไรก็แล้วแต่ในความสัมพันธ์นะคะอืม ไม่ใช่ว่านะคุณสองคนเนี่ยนะคะถามว่า เอ่อพลังงานนะคะเอ่อคนเก่าความรักเก่าเนี่ยนะคะถ้าถามว่ามุมมองที่เขามองมาที่เราหรืออะไรเนี่ยนะคะเออดีนะ แต่มันเหมือนว่าเราไปเจอคนที่ที่เป็นแฟนเก่าเราหรือธาตุไฟที่เราเช็คพลังงาน energy ตรงเนี้ยมันไม่ได้เข้ากับเรานะคะบอกเลย เออบางครั้งที่เราตัดสินใจเลือกคือเราดูผิวภายนอกคือเราดูเปลือกนะคะนึกออกไหมคะเออเราดูเปลือก แต่ภายในลึกๆอ่ะมันขัดแย้งมันไม่ได้ไปด้วยกันมันอยู่แล้วมันรู้สึกอึดอัดมันไม่สบายใจมันไม่ค่อยมีความสุขเลยไม่ว่าคุณอยู่มากี่สิบปีคุณสังเกตได้เลยว่าคุณรู้สึกอึดอัดหรือกดดันตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าฉันจะต้องดีกว่านี้ไม่มีคำสรรเสริญเลยเยินยอด้วยนะในพลังงานที่บางครั้งเหมือนว่าทับถมกันด้วยบูลลี่กันอีกด้วยว่าโอ๊ยเก่งได้แค่นี้เหรอทำไมทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบบางครั้งที่ทะเลาะเบาะแว้งหรือขัดแย้งมันมีการแบบ drop drop อีโก้ของอีกฝ่ายหนึ่งเงี้ยเพื่อให้ตัวเองดูเก่งขึ้นอย่างเงี้ยด้วยนะมันเหมือนเป็นคู่ศัตรูอะนะคะ คือแบบปรับหลายรอบแล้วก็ไม่ได้อืมปรับหลายรอบก็ไม่ได้ทำให้ทำไมคะ ต้องต่างคนต่างไปอ่ะอืมนะคะพยายามแล้วพยายามอีกไปไม่ได้นะคะเออ ไปไม่ถึงฝั่งฝันนะ อืมเนี่ยพลังงานความรักแฟนเก่าเนี่ยนะคะมันไปไม่ได้เนาะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ อืมเนาะเดี๋ยวมาดู Love Oracle สิ อ่ะ Love Oracle นะคะอยากจะบอกอะไรบ้างเมษสิงห์ธนูนะคะ คนรักเก่าความรักเก่าอืม เขาบอกว่า จริงๆนะคะ energy เนี้ยมันเป็นเหมือนว่า คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเหมือนแบบ สมมุติว่าเรานัดพบเจอใครสักคนหนึ่งเนี่ยดื่มกาแฟแก้วหนึ่งเนี่ยเราเห็นเขาแค่บุคลิกเนี่ยมันเป็นมันเป็นเหมือนเราชอบรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูฉับฉวยอะไรแบบนั้นมากกว่ามันดูแบบมันดูแบบไปไม่ได้อะเนี่ยนะคะในความสัมพันธ์นะคะมีใครบางคนที่แบบทำอะไรลับหลังผิดหวังเสียใจนะคะเออรักสามเศร้าเราสองสามคนนะคะเนี่ยนะคะ third party มานะคะ อืมคือมันเหมือนว่า ที่ที่ที่ต่างคนต่างพยายามแล้วเพื่อจะประคองความสัมพันธ์นี้ไว้นะคะแฟนเก่าเนี่ยนะคะเขาก็พยายามคุณก็พยายามเพราะว่าทำไมคะบุคคลที่มองเข้ามาเนี่ยนะเออมีแต่คนเขาชื่นชมนะ แต่เขาไม่ได้รู้ไงว่าตัวตนที่แท้จริงของคุณสองคนนะแม่งมันอึดอัดและอดทนแค่ไหนในท้ายที่สุด คิดว่าชาวธาตุไฟที่มาชมคลิปนี้แหละเป็นคนที่เอ่อตัดสินใจทนไม่ไหวเดินออกมาจากสถานการณ์นั้น เดินออกมาด้วยแบบทำไมคะ หัวใจ fulfill นะ คิดว่านี่แหละสิ่งที่ฉันต้องการคือตัดสินใจเดินออกมานะ เพราะว่าสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่คุณชนะที่สุด จากในพลังงานที่ความรู้สึกที่คุณรู้สึก อืม เพราะว่าในการที่เราจะทำอะไรที่แบบว่าไม่อยากจะทำนะคะ เออ อยู่ก็ไม่อยากจะอยู่ มันไม่มีความสุขและเราจะต้องทำให้ได้ อันนี้คือคุณคิดนานเหมือนกันกว่าจะตัดสินใจออกมาหรือเลิก เพราะว่ามันมีสิ่งที่เขาทำไม่ดีหรืออะไรหลายครั้งหลายคราแล้วนะคะ third party นะคะ อะไรแบบนี้ได้ จับได้ รู้ รู้หลายอย่าง แต่ก็ไม่อยากพูดก็อดทน อืม นะ อดทนในความสัมพันธ์ อืม มีคนนอกใจ มีคนทำอะไรลับหลัง ลับลวงพรางนะคะ เรียนกันไม่ เออ เรียนรู้กันไม่มากพอนะคะ อืม นะคะ ไพ่ อืม นะ เรียนรู้กันไม่มากพอ แล้วก็มันเหมือนว่า ไม่ เขาเรียกว่ายังไงอะ ไม่มีความเป็นแบบไงอะ ชายหญิงอย่างเงี้ย มันมีความเป็นชายชายอย่างเงี้ยนะคะ อืม ความเป็นผู้นำ ความเก่งอย่างเงี้ย บางครั้งเมษสิงห์ธนูถ้าเป็นคุณผู้หญิงนะคะ หมอต้องเจาะจงผู้หญิง เพราะอะไร คุณมีความเก่งมาก มีความเป็นผู้นำ ไม่มีผู้ชายคนไหนที่คุมคุณลงหรอกนะคะ ถ้าคุณคิดว่าเวลาเราทำงานเราเก่ง แต่ถ้าเวลาที่เราพลังงานที่อยู่ในครอบครัวหรืออยู่กับสามี ถ้าเราไม่ยอมเป็นผู้ตามหรือเป็นเนี้ย เราก็จะต้องอยู่ทำไมคะ เราก็จะต้อง เราก็จะต้องโสด อืม นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่นะคะ ผู้ชายไม่ค่อยจะยอมเราเท่าไหร่หรอก ใน ในอีโก้ ในกระมวลสันดานที่ใน ในยีน ในเผ่าพันธุ์ ในตระกูลของการเป็นผู้ชายอะนะ ไม่ค่อยจะยอมผู้หญิงเท่าไหร่หรอก อืม ในอีโก้ หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ในอีโก้ของเขาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ อืม เพราะว่าบางทีทำไมคะ แบบ มัน มันไม่ยอมอ่ะ อืม แรกๆมันอาจจะยอม พอนานไปมันก็อึดอัดนะ มันมีแต่ความอึดอัด อึดอัดนะคะ อืม เขาบอกว่าเนี่ยนะคะ ตอนนี้ถ้าถามว่า ถ้าถามว่านะคะ เอ่อ พลังงานชาวธาตุไฟเนี่ยนะคะ มีความสุขดีไหม กับโมเมนต์ที่เราอยู่เป็นโสดหรืออยู่คนเดียวเนี่ย เรามีเพื่อนหรือเราคุยกับเพื่อนหรืออะไรเนี่ย คิดว่ามีความสุขมากกว่าที่ energy ที่อยู่ตรงนั้นนะคะ อืม อืม ถึงนึกถึงได้นะคะ แต่จริงๆแล้วชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูไม่ได้อยากจะกลับไปนะคะ ใครบางคนตอนนี้นะคะ หมอกำลังเห็นนะคะว่าคุณกำลังจะเจอพลังงาน energy ความรักครั้งใหม่ อืม นะคะ แต่หมอก็อยากจะทำให้แหละ เหมือนว่าใครสักคนหนึ่งที่อยากจะรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อความแน่ใจนะคะ อืม เหมือนคุณกำลังจะพบเจอความรักครั้งใหม่เป็น energy ที่รู้สึกเหมือนมันดีอ่ะ อืม มันดีกว่านั้น มันดีกว่าของเก่านะคะ อืม เพราะว่าอันนี้คือ ไม่ใช่ว่าจะหวนคืนเลยไม่หวนคืนวันนี้เราจะไม่ดู energy แบบนั้นนะเราจะดูว่าคุณกับเขาตั้งแต่ที่อยู่กันมาเนี่ยจริงไหมใช่ไหมนะคะมันเป็นแบบนั้นเปล่านะคะเออนั่นแหละนะคะถ้าเกิดจะกลับไปเพื่ออะไรอึดอัดสักขนาดนั้นอะใช่ไหมคะเออเห็นไหมคะ ความอึดอัดอะเราจะกลับไปอึดอัดเหรอก็คือเหมือนว่าตอนนี้เราหายใจโล่งแล้วเราจะกลับไปหายใจไม่ออกอยู่ในน้ำอย่างนั้นเหรอคะไม่มีใครต้องการสิ่งนั้นหรอกค่ะคุณก็เช่นกันหมอเชื่อเช่นนั้นนะคะอืม ชาวธาตุไฟน่าจะจบคลิปประมาณนี้นะเมษสิงห์ธนูขอให้มีความสุขมากๆนะคะ